ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ มาดูข้าวที่ หลังจากฝนตกมานะครับ พายุซิลากูแล้วก็หย่อมความกดอากาศต่ำ ทาง ตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ก็ พัดมาปกคลุม ประเทศไทยเรานะครับ ก็มีฝนเป็นบางพื้นที่นะครับพื้นที่ไหนก็ได้รับฝนไปบ้างนะครับ ก็แจ้งข่าวกันเข้ามานะครับ ก็เป็นแนวทางคลิปนี้ก็จะพามาดู ข้าวที่ หลังจากตัดใบข้าวไปแล้วแล้วก็มีน้ำนะครับมีน้ำนะครับ แปลงนี้นะครับตัดไปผ่านไปสิบห้าวัน สิบสี่ สิบห้าวันนะครับประมาณสองอาทิตย์นะครับ ตัดไปแล้วแต่ว่าก็ยังมีหญ้าบางส่วนขึ้นมาคือแซมขึ้นมาอยู่นะครับแต่ก็ไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวก็ ให้มันแก่ ขึ้นมาก็มาสอยปลายอีกรอบหนึ่ง ตัวนี้ก็จะไม่ตัดรอบสองนะครับเพราะว่ารอบแรกก็น่าจะผ่านแล้วมีแต่ข้าวแล้วก็ หาซ่อมตรงบริเวณพื้นที่ที่มันห่างๆสักหน่อยนะครับ ก็ ดูแลเช้าเย็นไปเรื่อยๆแปลงนี้ นะครับ ก็ไม่ไม่ห่างมากก็ถือว่าพอดีนะครับ แต่ถ้าเป็น คนที่ชอบ ข้าวทีก็คงจะว่า มันห่างแหละครับแต่ว่าผมว่าพอดีนะครับตามหลักการนะครับ แปลงนี้ก็เพิ่งหว่านปุ๋ยไป ได้ สามสี่ วันนี้นะครับ หลังจากที่ฝนตกมาก็หว่านปุ๋ยไปแล้วกำลังขึ้นมา ครับ แปลงนี้ผมให้ปุ๋ยสิบห้า สิบห้ากับ ยูเรียนะครับ ก็ไม่บอกยี่ห้อนะครับก็แล้วแต่ จะไปประยุกต์ใช้นะครับบอกแค่สูตรว่า ครั้งแรกนี่ผมเอา สิบห้า สิบห้า ผสมกับยูเรียนะครับอัตราส่วน ห้าต่อหนึ่งนะครับหรือว่าหนึ่งต่อห้านะครับหนึ่ง หนึ่งนี่คือยูเรียหนึ่งถ้วยนะครับหนึ่งส่วนนะครับ ยูเรียหนึ่งส่วน แล้วก็สิบห้า สิบห้า ห้าส่วนนะครับ ก็ไปดัดแปลงปรับปรุงเอาเองนะครับคนที่จะเอาสูตรนี้ไปใช้นะครับ ส่วนอัตราการหว่านก็อยู่ที่นะครับ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่นะครับ ก็ต้องดูดินของเราด้วยนะครับ ว่าเป็นยังไงแล้วก็น้ำนะครับ ถ้ามีน้ำก็ใส่เยอะหน่อยก็คงไม่เป็นไรแต่ว่า ดู ดูดินด้วยนะครับมันเป็นดินทรายหรือดินเหนียวนะครับ ถ้าดินเหนียวก็ ถือว่า น้ำก็คงจะขังนานนะครับถ้าดินเหนียว ก็ใส่เยอะๆหน่อยก็ได้นะแต่ถ้าเป็นดินทรายน้ำซึม เร็วนะครับ ใส่ปุ๋ยเยอะ มันเขียวแป๊บเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวข้าวก็จะ น็อกนะครับก็ระวังระวังด้วยนะครับใส่ปุ๋ยก็ เจ้าของนาก็คงจะรู้เองนะครับเพราะทำนามาทุกปี ก็ดูคุณภาพของดินเราว่ามันเป็นยังไง ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วก็ ทำให้มัน เพิ่มผลผลิตก็ หาวิธี นะครับตัวนี้ก็เป็นแนวทางส่วนหนึ่งนะครับ ก็อาจจะได้ใช้ได้ ไม่ ไม่ได้กับทุกพื้นที่นะครับก็ไปปรับปรุงเอาเองนะครับ ว่าจะใส่มากใส่น้อยหรือว่าใส่ อัตราส่วนประมาณนี้นะครับครั้งแรกนะครับ ปุ๋ยครั้งที่หนึ่ง ก็ ครั้งที่สองก็จะมา ถ่ายคลิปให้ทุกท่านได้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้สองอาทิตย์ตัวนี้ นาข้าวผ่านไป ยี่สิบวันนะครับตัดไปแล้วยี่สิบวัน นะก็หว่านปุ๋ย พร้อมกันกับแปลงเมื่อกี้นะครับ แต่ว่า ก็ เพราะว่าน้ำมาช้านะครับ ก็เพิ่งหว่านไป ก็รอว่ามันจะขึ้น มาตรงไหนที่มัน ยังไม่เขียวหรือว่ายังไม่ถูกปุ๋ยเราหว่านไม่ทั่วก็ คนที่ หว่านเองก็มาซ่อมเอาทีหลังนะครับหรือว่าผ่านไปอีกสักอีกสักประมาณ สองสาม วันก็จะรู้แล้วแหละว่าตรงไหนที่มันโดนปุ๋ยไม่โดนปุ๋ยหรือว่าโดนน้อย นะครับก็เอามาหว่านซ่อมเสริม นะครับได้นะครับ แปลงนี้ ยี่สิบวันก็ผ่านไป ห่างกันหนึ่งอาทิตย์นะครับกับแปลงที่ผ่านมาเมื่อกี้ แต่ก็มีหญ้าเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ ถือว่าไม่เยอะก็คงจะไม่เป็นปัญหานะครับก็รอปล่อยให้ ขึ้นมาก่อนเดี๋ยวมันแก่ก็ค่อยมาสอยปลายทิ้งนะครับ นี่คือพาทุกท่านมาดูแล้วก็เป็นแนวทางในการเอาไปปรับปรุง แปลงนาของตัวเองนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกแปลงหนึ่งที่ตัดไปผ่านไปหนึ่งอาทิตย์นะครับเพื่อผ่านไปตัดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแต่ว่า ผมก็ ไม่ตัดแล้วต่อไปไม่ตัดแล้วนะครับเพราะว่าข้าวมันเริ่มกลมแล้วก็ ส่วนแปลงนาของผมเองก็หมดแล้วแหละนะตัดหมดตั้งแต่อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวจะพาไปดูครับ กลับมาถึงแล้วครับแปลงนี้นะครับตัดผ่านไปหนึ่งอาทิตย์นะครับ ตัดผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ นะครับ ดูลงดูเดี๋ยวลงไปดูว่ามันถอดขึ้นมา ถอดถอดยอดขึ้นมาเนี่ยครับ จากยอดถอดขึ้นมา ประมาณ หนึ่งศอกเลยนะครับ ประมาณห้าสิบเซนเลยนะครับหนึ่งอาทิตย์นะครับ ไม่ได้เอาตลับเมตรมาแต่ว่า ก็กะเอาประมาณ หนึ่งศอก ก็ประมาณห้าสิบเซนติเมตร ได้นะครับ แล้วก็แปลงนี้ก็ไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่แต่ว่าตัดตอนช่วงไม่มีน้ำนะครับฝนตกมาก็เพิ่งมีนะครับมีนิดหน่อย แต่ก็คงจะมีมาเรื่อยๆนะครับก็รอให้ต้นแข็งแรง ตอนนี้เพิ่งเพิ่งหว่านปุ๋ยไปได้สองวัน ก็ยังไม่ขึ้นเท่าไหร่ก็ อัตราส่วนที่หว่านก็เมื่อกี้นะครับหนึ่งต่อห้ายูเรียหนึ่งส่วน สิบห้า สิบห้า ห้าส่วนนะครับตามสูตรที่ผมเคยใช้นะครับ ก็ถือว่าได้ผลดีที่ปีที่ผ่านมานะครับ ส่วนเรื่องยี่ห้อปุ๋ยก็ทุกท่านไป ศึกษาเอาเองแล้วก็ไป หาเอาเองนะครับสะดวก สูตรไหนก็ ยี่ห้อไหนก็ เอามาใช้นะครับ เดี๋ยวดูว่ามันได้ผลหรือไม่ได้ผลอะไรยังไงมีคุณภาพยังไงก็ วิเคราะห์กันเอาเองนะครับก็ไม่บอกว่าเป็นปุ๋ยยี่ห้อไหนดีนะครับ นี่ก็ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์อีกแปลงหนึ่ง แปลงนั้นมีน้ำก็น่าจะ ก็น่าจะ แปลงนี้มีน้ำครับ อยู่สูงกว่าแต่มีน้ำเพราะว่าตรงนี้มัน ผมทำให้ไหลลงจาก ป่ามันด้านบนนะครับตัวนี้ก็จะทำฝายอยู่ฝั่งนู้น ถ้าเต็มตรงนี้ก็ให้ล้นออกฝั่งนู้นนะครับ ป้องกันไม่ให้น้ำท่วม แบบแล้วก็ไม่ให้ คันนาขาดนะครับ ตรงนี้ตัดผ่านไป นะครับหนึ่งอาทิตย์กว่าๆตัดก่อนแปลงเมื่อกี้อยู่หนึ่งวันก็คงจะประมาณ เจ็ดแปด วัน นะครับ มีน้ำมาพอดีก็ ก็ถือว่า เป็นที่น่าพอใจครับ ไม่มีตรงไหนที่มีหญ้าขึ้นหญ้านิดหน่อยก็ถือว่าไม่มีปัญหา ครับถือว่าเป็นแนวทางนะครับก็พาทุกท่านมาดู ก็อย่าถือว่าเป็น ผู้รู้อวดรู้อะไรนะครับก็มี ข้อเสนอแนะอะไรก็เสนอแนะมาได้นะครับผมยินดีรับนะครับแต่ว่า ก็จะพยายามหา สาระดีๆมาให้ทุกท่านได้ชม แล้วก็ได้ เอาไปประยุกต์ใช้ในที่นาของตัวเองนะครับ กับเกษตรเพื่อชีวิตนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ในคลิปนี้ของเพจ เกษตรเพื่อชีวิตแล้วก็ ช่อง YouTube นะครับ ไพโร ที เอ็น แอล ในสาระของเกษตรเพื่อชีวิตนะครับ ก็มีหลายช่องทางให้ทุกท่านได้ชมรับชมกัน ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ